โอเคน้องโมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ที่ผมหายหัวไปนานก็ ผมก็ไม่มีเน็ตนะครับ นี่ก็จะมาเล่น Cookie Run ซึกนิตาโอแล้ว Cookie Run โอเวอร์เบดนี่นะครับ ตัวผมก็กากนะครับ ตัวผมไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ครับ อาจจะมีเสียงรบกวนก็ได้นะครับ
วันนี้เนี่ยถามว่าแผลเนี่ย
รอโหลดครับรอโหลด
ปวดนะคะ
เน็ตก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ
สวยกว่ากันเนาะ ต้องตัดสินแล้วนะ วันนี้ไอขอเลือก
แกก็ โหลดช้าโหลดช้าเพราะเพิ่งอัปเดต ตัวผมก็ไม่ได้เทพอะไรครับ อุ้ย ได้กุญแจหนึ่งอันนะครับ ที่ให้อัพผมก็ไม่ต้องอัพมันนะ เงินน้อยครับเงินน้อย เนี่ยผมก็จะ เปิดครับเปิด ขอให้ได้กล่องทอง อีพิกไหม ไม่มี ขอเปิด ขอให้ผมได้ตัวดี สูตรเปิดได้ตัวดีครับ2 3 4 5 6 7ไม่รู้ว่าจะได้ตัวใหม่ไหม ไม่ใช่ปิดมาแล้ว ผมก็จะเล่นเก็บคะแนนนะครับ ใช้ตัวคุกกี้แล้วก็ควบไปของคุกกี้ฮีโร่นะครับ ส่วนเพชรก็ อันนี้ ไป ผมก็เล่นคุกกี้รันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ เอาพลาด ดูว่าคะแนนผมจะได้เท่าไหร่คะแนนสูงสุดผม6,800,000นะครับ ผมไม่พูดก็เพราะ ใช้สมาธิในการเล่นนะ เก็บไม่ได้ พลาดนะคะแนน ผมว่ารอบนี้อาจจะไม่ถึง6 ล้านนะ ไม่ถึง6.2 ล้านไม่ก็6.3 ล้าน นะไม่รู้ว่าจะบรรลุได้ไหม แล้วเก็บเข้าเฮ้ย โอเคครับก็สวรรค์นี้ก็ ไม่รู้เรื่องก็ ปล่อยมันไป ได้ละ อาจจะถึง6 ล้านนะ ก็เป็นได้ อุ้ยคน ไม่ถึงแล้วมั้ง ไม่ถึง เนี่ยเปิดไปถึงก็ถึง6 ล้านได้ครับ ต่อไปผมจะเปลี่ยนเป็นเพจอื่นนะครับ เพื่อนๆอยากให้ผมใช้เซตไหนก็บอกมาเลยนะครับ เซตที่ผมมีเท่านั้นนะ แนะนำว่าเซตไหนทำคะแนนดีนะ6 ล้าน 9ครับกับ7 ล้านมันรู้สึกกี่ทีได้ครับ ที่หนึ่ง ไม่มีคนเล่นแล้ว น่าจะไม่มีใครแซงผมมั้ง ตัวแรกก็ขอเป็นฮีโร่แล้วกันนะ อันนี้ก็เป็นตัวกระรอก เพจก็ใช้เป็น ราชินีสเก็ตลีลานะ ไปเล่นดูแล้วกัน ได้สักเท่าไหร่ ไปกับรอบสองนะครับรอบสองไปเลยครับรอบสอง เดี๋ยวผมตาสุดท้ายผมจะให้ดูเซตนะครับว่าผมมีตัวอะไรบ้างครับ เมื่อกี้พลาดนะครับก็ต้องขออภัยด้วย มีเกมไหนให้ผมจะแคสก็บอกมาได้นะครับ ช่วงนี้พื้นที่น้อยครับ เมื่อกี้ตัวโกโก้จบด้วยที่6 ล้านใช่ไหม นี้จะจบด้วยที่เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็จะประมาณ5 ล้านแล้ว โกโก้ป่านนี้ก็4 ล้านแล้วครับ ไม่ได้5 ล้านนะ4 ล้านนะ คะแนนไม่ดีนะ ถ้ามีโอกาสครับ จะไปซื้อมาม่าเผ็ดเกาหลีมารีวิวนะครับ ถ้ามีโอกาสนะ รอผู้ติดตามครบ50ก่อนครับค่อยมาซื้อมาม่าเผ็ดเกาหลีมากินนะครับ ก็ช่วยติดตามกันเยอะๆนะครับ เก๋ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ6 ล้าน 6ครับ โยที่หนึ่ง นี่ครับโยที่ผมมีก็มี แพนเค้กฮีโร่ คุกกี้โกโก้ เทพธิดานักกล้ามเชียร์ลีดเดอร์นะครับ ก็เจ้าหญิงครับแล้วก็สวินนางฟ้าซอมบี้สเก็ตบอร์ดสตรอเบอรี่ ผู้ร่าเริงผู้กล้าหาญนะครับ ส่วนเพจก็ มีนกกีวีลำโพงแซนด์วิชครับแล้วก็แพนเค้กครับแล้วก็เกล็ดหิมะแล้วก็กล่องลูกบาศก์เจลลี่โคแล้วก็แฮมจีมาสเมลโล่ครับแล้วก็ดอกตูม ดัมเบลแฝกครับแล้วก็ลูกบอลดิสโก้แล้วก็เครื่องประดับ เจ้าหญิงครับหางมังกรดาวแห่งสวงสวรรค์ครับแล้วก็มาฝรั่งรูปสมองลูกเต๋านำโชค พ็อกเก็ตสตรอเบอรี่นะแล้วก็ชีสดอบ ช็อกโกดอบ ของเพชรก็จะเป็นของข้า เกือบแล้ว โอเคครับก็เป็นไงบ้างนะครับ ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม ถ้าจำคุกกี้ไม่ทันก็กด stop คลิปดูก็ได้นะครับบ๊ายบายครับ